สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า Morning morning ค่ะ เพื่อนๆ มาดูเด็กๆ เจออะไรแต่เช้าค่ะ เพื่อนๆ เล่นอะไรแต่เช้าเลยเห็นไหมพี่น้อง นี่ค่ะ เจอกิ้งก่าค่ะ วิ่งไล่กิ้งก่าตั้งแต่เช้าเลย น้องเงินเจอก่อนค่ะ พี่แซมสันก็ตามค่ะเพื่อนๆ ดูความน่ารักของเขาค่ะ เห็นไหม กิ้งก่าเขาจะสู้ น้องเงินเห็นก่อนค่ะ วิ่งมาใส่ค่ะ วิ่งจากหน้าบ้านค่ะ นั่งอยู่หน้าบ้านเจอแล้วก็วิ่งมา ตรงหน้าบ้านเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เมื่อตอนกลางคืนนี้นะคะเพื่อนๆ ฝนตกนะคะ แต่ว่าตกพอชื้นๆ พอชุ่มชื้น พอเย็นๆ เนี่ยค่ะ ฝนตกแล้วตอนเช้ามานะเห็นไหม กิ้งก่าออกค่ะ ถูกฝนก็เลยไปไหนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ มันถูกฝน นี่ค่ะ เล่นกิ้งก่าค่ะ เล่นกิ้งก่าค่ะเพื่อนๆ น้องเงินนี้หาจับนก จับจิ้งจกได้หมดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตื่นมาตอนเช้ามองเห็นพอดีค่ะ วิ่งจู๊ดก่อนพี่เลย พี่ชายก็ตามตูดมาค่ะ จับกิ้งก่าค่ะเพื่อนๆ เล่นกิ้งก่าค่ะ ดูสิ น้องเงินตอนนี้นั่งมองค่ะ มองพี่ชายเล่น ค่ะ ถูกฝนค่ะเพื่อนๆ ถูกฝน ถูกน้ำเปียกเข้าไป เขาวิ่งไม่เก่งเท่าไหร่ วิ่งไปหาน้องสาวช่วย ต้นมะยมถูกฝน สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ดูสิ กิ้งก่าวิ่งไปหาน้อง เล่นใหญ่เลยแซมสัน โอ้โห น้องช่วยแล้วค่ะ น้องเงินก็ช่วยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า ช่วงอากาศเย็นๆ สดชื่นสดชื่นค่ะ มาดูน้องเขาพากันเล่นกิ้งก่าค่ะ ท่านพาน้องเล่นกิ้งก่า เล่นใหญ่เลยนี่นะ น้องเงินนั่งมองค่ะ น้องเงินที่ชอบเล่นชอบจับค่ะ แต่ตอนนี้เขาให้พี่เขาเล่น เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายๆ ในช่วงเช้านะคะ ตะวันกำลังจะขึ้น นั่นนะคะ อากาศเย็นสบายเลย ฝนตกนิดหน่อย พอชุ่มชื้นชุ่มชื้นค่ะเมื่อคืน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขี้เหล็กก็กำลัง ถูกฝนกำลังยิ้มเลยค่ะ พืชผัก หญ้าดอกไม้ ถูกฝนแล้วก็ยิ้มเลย นี่ค่ะ อันนี้ต้นเงาะนะคะเพื่อนๆ น้องอยากเล่นก็ไม่ได้เล่นด้วย พี่เล่นคนเดียวแล้ว โอ้ ตายแล้ว มันกระเด็นมาหาน้อง น้องอยากเล่นก็ไม่ได้เล่นค่ะ ดู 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 ดูทำเข้า งานนี้สกปรก น้องอยากเล่นค่ะ น้องเงินอยากเล่นด้วย อันน่ะ เห็นไหม ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ เล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่เลย น้องเงินไม่ได้เล่นค่ะ พี่ชายเล่นคนเดียว มันเลยค่ะ มันเลย เล่นมันเลย เห็นไหม อ่ะนะ นี่ต้น ลำไยเพิ่งเอามาปลูกค่ะเพื่อนๆ เพิ่งปลูกได้ไม่ ถึงเดือนนะคะ ถอดยอดสวยเลยเอาต้นเล็กๆเองค่ะมาปลูกเพื่อนๆ ค่ะ ถูกฝนยิ้มแฉ่งเลยต้นไม้ ลำไยแล้วก็มะม่วงค่ะเพื่อนๆเอามาปลูกพร้อมกันมีสองต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทีแรกเอามาต้นเล็กเล็กต้นเตี้ยๆต้น เล็กนิดเดียวเอง เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ถอดออกมา เป็นดอกแล้วค่ะเห็นไหมยอด ถอดยอดยาวมากเลย มะม่วงเขียวเสวยค่ะเพื่อน อันนี้มะม่วงเขียวเสวย อันนี้ต้น มะขามเทศค่ะต้นเล็กนิดเดียว ปลูกนานแล้วค่ะเพื่อนๆยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยแต่ก็ กำลังค่ะกำลังถอดยอดนะคะลุ้นค่ะลุ้นว่ามันจะติดไหมนะ จะโตหรือเปล่านะ นี่ต้นลำไยก็เอามาปลูกพร้อมกันกับ มะม่วงเขียวเสวยค่ะเพื่อนๆต้นเล็กนิดเดียวกำลังถอดยอดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เล่นใหญ่เลยนี่ น้องก็ไม่ได้เล่น ต้นมะยมต้น เงาะกำลังจะแตก ต้นขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆต้นขี้เหล็ก นี่ก็ต้นขี้เหล็กค่ะ สามต้น อีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะกำลังแตกค่ะเพื่อนๆยอดสวยเลย เดี๋ยวก็จะเก็บแกงแล้วค่ะอีกปีหน้านี่ปีนี้แหละ อีก 4-5 เดือนนี้ก็ ต้นใหญ่แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านปลูกถั่ว แต่ก่อนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็กะว่าจะฝนตกแล้วถึงจะปลูกฟักทองอะค่ะ เนี่ย ปลูกตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักแมงลักอะไรก็ปลูกไว้รอบบ้านมะเขือรอบบ้านค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นมารับเอา อากาศเย็นๆสดชื่นสดชื่นนะคะเพื่อนๆดอกไม้ ดอกไม้ถือฝนกำลังสวย ยิ้มแฉ่งเลย เมื่อวานนี้ไม่ได้รดน้ำเหี่ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ เย็นแล้วค่ะ ฝนมาแล้ว เมื่อวานนี้มาทั้งลมทั้งฝน แล้วเมื่อคืนนี้ตกสวยอยู่ตกงามอยู่นะคะ ไม่แรงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆพอเย็นๆสดชื่นสดชื่นชุ่มชื้นชุ่มชื้น อากาศยามเช้าตะวันกำลังขึ้นค่ะ เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะป่ามัน ตะไคร้ หน้าบ้านกำลัง บ้านล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มป่ามัน ป่ายางค่ะเพื่อนๆ บ้านอยู่นอกทุ่งนะคะ อากาศเย็นๆสบายๆสดชื่นสดชื่นมากเลย นะคะ น่า นะคะสั้นเล่นไม่ หยุดเลย ไม่รู้ไปไหนแล้วนั่น เล่นไปเล่นไป อากาศเย็นๆสบายๆยามเช้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเราจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ ลลิตานะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆ ขอบคุณทุกบ้านทุกช่อง ที่เมตตาสงสาร เข้ามาดูมาชม ถึงจะเป็นภาพหรือคลิปวิดีโอไม่สวยไม่ถูกใจเท่าไหร่ ก็น้องใหม่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ LaLita ด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ